สวัสดีจ้า ตอนเช้าๆ ออกมานาแล้วจ้า มาเกียไก่ เลยล่วงลงมาเบิ่งปลาอยู่สา มากู้แนวดักกุ้งพร้อม ดักกุ้งไว้ คิดอยากกินตำกุ้งจ้ะ ดักกุ้งไว้สี่ละ สามหลัง เอา ลืมใส่เปลี่ยนรองเท้าบูทบัดนี้ เท้าก็สิเปียกอยู่บัดนี้เด้อ มีน้ำหมอกพร้อมเด้อค่ะมื้อนี้ แต่ว่าก็บ่แฮงเท่าใดดอก บ่ได้ใส่หลายหลัง ก็มื้อนี้ใส่สามหลังนึง บ่รู้ว่ามันสิเข้าบ่เข้า ใส่ดูหลายมันก็หมดเนาะ น้ำสีเขียวงามขนาดเลย อ้าว ลูกชายบ่ทันเอาอันนั้นมาลงมาเกียปลาบ่เหอะ เฉยอยู่ แสดงว่าบ่ทันเอาอันอาหารลงมาเกียปลาเด้นี่เนาะ ใส่ไปสามหลัง นั่น จำได้ว่าอยู่ไสที่หลังหนึ่ง แต่ละหลัง แต่ว่าหลังหนึ่งจักอยู่ไสพี่น้องเอ้ย หลายอยู่จ้ะ วางไว้นี่ก่อน หลังหนึ่งจักอยู่ไส อันมันบ่ฟูแหม ถืกอยู่ ได้อยู่จ้ะ ว่ามันอยู่ฝั่งนี้ล่ะ โอ้ ดีดี อุ้ย ตากาย เนาะ มึงตากายด้วยพี่น้อง ก็อยากหัวปะ วางไว้นี่ก่อน นี่หลังหนึ่ง จะถืกบ่หลังนี่ ถืกจะบ่หลายเท่าหมู่ เพราะว่ามันบ่ได้ตั้งตรงๆ เนาะจ้ะ หลังนี่ เอียง สองหลังหนึ่ง เขาลงตรงๆ โลด เขาเลยถืกนี่ แล้วก็ได้กินแล้วจ้ะ ซ้ำนี่ มาผู้เดียวนะจ๊ะ บ่มีผู้ใดถือให้ ก็เลยอยากยากเด้จักหน่อย โอ๊ย เดี๋ยวจะมื่นตก ใส่แค่นี้ล่ะจ้ะ บ่ได้ใส่หลาย ตั้งกล้องโซสิตั้งได้จ้ะ จนตาลายเลยพี่น้องเอ้ย กุ้งเพิ่นสิโตขาวๆ เด้จ้ะ เพราะว่าน้ำขาว อันนี้ได้หลายอยู่ ตำ ไอ้ตำหนึ่งพุ้นละ เสียหลังเดียว เสียหลังที่เฮาตั้งบ่ตรง ลงข้างเดียว บ่ถืกก็เลยถืกบ่หลาย หลังหนึ่ง หลังนี้ก็โอเค ก็ถืกหลายอยู่ อุ้ย ใบไผ่คือเข้าไปได้ ปลาหลายอยู่เด้อจ้ะ แต่ว่าเขาบ่เข้า พุ้น ปลาก็หลาย แต่บ่เข้าให้เฮา หลายเติบอยู่ มื้อนี้ก็กุ้งก็ต้องตัวใหญ่จ้ะ หลายอยู่ ซ้ำเฮาสิตำเนาะ ได้กินอยู่ดอกปานนี้ก็ได้ ตับก็บ่ได้เอาไปตำผู้เดียวเด้อจ้ะ นี่ตำผู้เดียวนี่ตำกินบ่หมดจ้ะ การ มื้อแลงเฮาก็สิใส่อยู่จ้ะ มันคือทรงเขาดีอยู่เนาะ ได้หลายเติบอยู่จ้ะ สามหลังก็ได้ ถืก ซ้ำว่าถืกสองหลังแล้วไปหลังหนึ่งถืกน้อยๆ หนึ่ง แลงมาใส่ไว้อีก ยามมื้ออื่น แต่ว่าว่าสิเฮ็ดเหยื่อไปใส่ห้วยนาอัน หมู่นา หมู่น้องแม่เพิ่น นาห้วยขวาง เพิ่นเอิ้นนาห้วยขวาง ว่าสิใส่ไปใส่อยู่จ้ะ ห้วยนั่นกุ้งหลาย แต่เขาเพิ่นว่าเพิ่นไปใส่มันบ่เข้าว่าซั่น เฮาไปใส่มันสิได้บ่ สิลองไปเบิ่งก่อน หลานใส่มันก็ว่าบ่ได้ มันเอาเป็นขวดอันน้ำนะใส่ แล้วก็ใส่อาหาร ก็บ่ได้ มันว่าบ่ได้ แต่ว่ากุ้งหลายอีหลีอยู่ห้วยนั้น ตอนน้ำแห้งปีกายนี่ ปีกายนี้เฮาบ่ทันได้เฮ็ดยูทูบเนาะจ้ะ มันนั่นหลายหลายเด้ ไปยกสะดุ้งนี่ มันรอดเนาะ สวดสวด แล้วมันนั่น เฮาไปยกน้ำขอน มันขึ้นนำฝั่ง โอ้ย กำอึกทึก ตอนนี้เฮาก็ขึ้นมาฮอดหม่องให้อาหารไก่แล้วจ้ะ ย่างไกลเติบอยู่ เซาย้อนขึ้นแล้ว แดดออกแล้วบัดนี้ แดดออกแล้ว พุ้น วางลงไปว่าหั่นแดดบ่ทันมีเด้อจ้ะ มืดตึ๊บอยู่ อันนี้แดดออกละ หลานทันตื่นบ่น้อ แล้วเบิ่งอัน หมามาเอาขยะอันนี้ ฮ้องแท้ เก็บขยะไว้ถ้าสุม มาแล้ว มาแล้ว อย่าพากันฮ้องหลาย พุ้น ฟังเสียง กินก็กินข้างเดียว เขี่ยแต่อาหารทิ้ง ไปเบิ่งไข่มาใส่ฮังซุมนี้ดู เอาไข่ใส่แล้วซุมนี้ อันขี้เต็ม เบิ่งอันนี้ฮองไว้กะมาขี้เต็มอีกละ โอ้ย มันเป็นจั่งใดล่ะนี่ ฮะ โอ้ย ขี้ใส่อีกแม่พี่น้องเอ้ย จั่งใดล่ะบัดนี้ อันฮองใหม่มันก็มาขี้ใส่คือเก่า บัดนี้ขี้ใส่แล้วบ่ไข่ใส่เด้อบัดนี้ บ่ไข่ใส่เด้อบัดนี้ ขี้ใส่แล้ว สิไข่ก็ไข่ โอ้ย ได้ฮ้องซุมื้อ ไข่มาล่อหม่องนี้ก่อน ลงขอไข่แด่ เออ เป็น 10 เลยอยู่นี่นี่ นั่น ขี้ใส่อีกแล้ว ฮังนี่ก็ได้ อู้ จักเทียจังใด เฮ็ดนำบ่หวาดบ่ไหว สิได้ย้ายลงมาทางลุ่มพี้ก็บ่จักพี่น้องเอ้ย อันนั้นโพด มันขี้ใส่โพด ไปไหนละ ไป ออกมาตอนบ่ายจ้ะ สิมารับหลานเลยล่วงมาเก็บไข่ก่อน เที่ยสกปรกแท้ล่ะ อ้าว ว่าแม่นเอาไข่ใส่ฮังนี่อยู่ ไปทางใด ฮะ โอ้ย ลายหูลายตาพี่น้องเอ้ย โอ้ มันขึ้นมาบังเนาะ เฮาสิเก็บไข่มันก็มาเหยียบอันฮังไว้ บ่ได้นับ เดี๋ยวเฮาสิอันเก็บไปไว้ซะก่อน เดี๋ยวออกมาตอนมาเกี่ยวก็สิมานับเนาะ ว่ามันสิได้เท่าใดมื้อนี้ คันนานเก็บเลยก็มือ ลางมื้อก็สกปรกหลายหลาย ได้ล้างหลาย ถอยให้เด้ ถอยให้เอาไข่ออกได้เบิ่ง พุ้นน่ะ เบิ่ง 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 เบิ่งฮังนี่สกปรกพี่น้อง สกปรกอีหลีเด้ฮังนี่ เมื่อวานบ่สกปรกปานใด เพราะว่าเอาอันใบยูคามาใส่ใหม่ มื้อนี้เป็นอีกละ สกปรกแล้วก็บ่อยากไข่เด้ เอาถอยออก ถอยออก ย่างนะ ได้เปลี่ยนน้ำให้ซะก่อน ก่อนสิไป น้ำก็หมดสองถังละ แต่ว่าไข่บ่ได้หลาย ไข่น้อยแท้มื้อนี้ ลายตาเด้อพี่น้อง โอ้ แล้วเบิ่งเขาบินมาซิ่งเด้อ เบิ่งฮังนี่พี่น้อง มาไข่อยู่นี่จัก 30 นี่ ฮังเดียว ฮังอื่นบ่ไข่แหม เป็นอารมณ์ของมันบ่หือ มันมาตอดกันเด้อ เอา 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 อย่ามาชนไข่แม่เด้อ ไข่แตกเด้อนี่ ไข่แตกบ่ได้ขายนี่ บ่มีอาหารกินเด้อ โอ้ เบิ่ง เบิ่งเขาถ่าออก เขาคิดว่าเขาสิได้ออก เบิ่ง เบิ่ง ให้แม่เปลี่ยนก่อน เปลี่ยนก่อน เปลี่ยนก่อน ถอยออกก่อน โอ้ย เมื่อย โอ้ เขามาฮอดบ้านแล้วจ้ะ เก็บไข่แล้วแล้ว ฮ้อน แดดฮ้อน ว่าหั่นบ่ายเนาะ มันบ่ายเนาะจ้ะ ก็เลยแดดฮ้อน โอ้ เขามาบ้านมาเปิดน้ำ มาเปิดน้ำใส่ต้นไม้ ดอกไม้ทรงเหี่ยว ขอบคุณหลายๆ จ้ะ สำหรับการกดไลค์กดแชร์ที่เข้ามาติดตามเนาะจ้ะเนาะ เข้ามาชม มาให้กำลังใจ ช่วยกดติดตามให้เด้อจ้ะ บ่ทันได้ผ่าน ขอบคุณหลายๆ จ้ะ เอฟซี เทิงอยู่ไกลอยู่ใกล้ มาเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีจ้า